ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามรับชมคลิปคนสมัยก่อนนอนนาสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณกันหลายๆที่เอ่อเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องขอบพระคุณกันอย่างสูงอ่าตอนนี้คนหลงโคกเอ่อเปิดช่องใหม่อีกช่องหนึ่งก็เพื่อเพื่ออยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นเอ่อฟังภาษาภาษาอีสานบ่ออกเนาะพี่น้องเพิ่นก็อยากอยากให้เปิดจริงๆคนหลงโคกก็ผัดมามาหลายเที่ยแล้วล่ะเพราะว่าเจ้าของเองก็รู้สึกว่าภาษาไทยบ่แข็งแรงปานใดเนาะพี่น้องแต่ว่าก็อ่าก็อยากอยากให้พี่น้องเพิ่นได้ฟังนำเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเองก็สนใจในเนื้อเนื้อเนื้อเรื่องเรื่องราวของคนสมัยก่อนนอนนาเนาะพี่น้องก็เลยตัดสินใจเอ้าอ่าก็จั่งใดก็คันมันบ่มีผิดพลาดจั่งใดก็ให้อภัยกันแต่อยากฝากพี่น้องไว้ก็เป็นช่องใหม่อีกช่องหนึ่งที่เป็นภาษากลางเนาะพี่น้องก็ฝากพี่น้องเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจกันชื่อช่องก็เอ่อเรื่องเล่าผู้เฒ่าอีสานเนาะพี่น้องชื่อชื่อช่องใหม่ของคนหลงโคกเนาะพี่น้องเป็นเป็นฉบับภาษาไทยเนาะพี่น้องจั่งใดก็ให้พี่น้องลองลองเข้าไปฟังเบิ่งเนาะพี่น้องก็ขอบพระคุณกันหลายๆจั่งใดก็ฝากพี่น้องผู้ที่อยากฟังภาษากลางล่ะเนาะพี่น้องเออเข้าไปเข้าไปติดตามเข้าไปเบิ่งคลิปซอยกันเนาะพี่น้องส่วนเรื่องที่สิเอามาเว้าให้พี่น้องฟังในมื้อนี้ก็อ่าต้องต้องบอกว่าเป็นเรื่องจากทางบ้านนะพี่น้องก็ขอบคุณคุณคุณตุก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 แก๊สลีบอยเนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่นส่งเรื่องราวนี้มาให้คนหลงโคกซึ่งก็โดนแล้วล่ะบ่ได้เอามาเฮ็ดเป็นคลิปจักเที่ยเนาะพี่น้องก็ก็ก็ต้องขอบคุณกันหลายๆที่เอ่อส่งคลิปมาส่งเรื่องราวมาให้พี่น้องให้คนหลงโคกเอามาเฮ็ดเป็นคลิปเนาะพี่น้องก็สิได้ได้แบ่งปันกันเนาะพี่น้องขอบพระคุณกันอย่างสูงก็คันสิเว้าเรื่องผีเปรตเนาะพี่น้องคนหลงโคกเชื่อว่าหลายๆคนคงคงคงได้ยินได้ฟังอะเนาะพี่น้องเรื่องราวของผีเปรตว่าซั่นเถาะเออคงเคยได้ยินว่าซั่นเถาะอาจสิบางเที่ยก็อาจสิได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่เว้าให้ฟังหรือว่าเอ่อได้ได้ได้พ้อได้เบิ่งได้อ่านหนังสืออิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องแต่เรื่องราวที่สิเว้าให้พี่น้องฟังมื้อนี้เอ่อต้องบอกว่าเยอะเป็นเรื่องราวที่คนคนหลงโคกขอเอามาเว้าในสไตล์ของคนหลงโคกเพราะว่าเป็นเรื่องราวจากทางบ้านเพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้องมันต้องบอกว่าโดนแล้วนะพี่น้องย้อนกลับไปเอ่อคล้ายๆสิเป็นตำนานไปเนาะพี่น้องอือก็มีพระธุดงค์อยู่รูปหนึ่งเนาะพี่น้องอืมพระธุดงค์อยู่รูปหนึ่งเพิ่นก็แนวแนวพระธุดงค์ก็เป็นเป็นคือจังจังหวะเนาะพี่น้องพอบวชพอบวชไปแน่ก็เรียกว่าบ่อยากอยู่วัดแล้วเนาะพี่น้องก็คืออยากได้จักอ่าได้จักพรรษาหนึ่งจังซี้พรรษาต่อมาจังซี้ก็อยากออกธุดงค์แรกๆก็คือจังว่าล่ะเพิ่นไปเพิ่นก็อาจสิไปกับพระพี่เลี้ยงเนาะพี่น้องมีพระพี่เลี้ยงมีหยังไปแต่ว่าพอเริ่มเริ่มแก่เรียกว่าแก่พรรษาแล้วจังซี้ก็ต้องต้องบอกว่าออกออกธุดงค์เดี่ยวเนาะพี่น้องออกเดี่ยวอันนี้คือกันพระธุดงค์องค์นี้เราก็ออกธุดงค์เนาะพี่น้องเรียกว่าสิข้ามจังหวัดแหละเนาะพี่น้องอือคือธุดงค์เรียกว่าข้ามจังหวัดกันเลยมันเถาะแต่ว่าแนวธุดงค์เนาะพี่น้องก็คือ บ่สมัยแต่กี้ก็ต้องบอกว่าเส้นทางก็เอาเป็นว่าถามชาวบ้านเอาเนาะ ก็คือ เอ่อจากนี้ สิไปไปหมู่บ้านข้างหน้าอีกไกลปานใดอีหยังก็ถามกันแบบนี้เนาะพี่น้องแต่ด้วยความที่พระธุดงค์องค์นี้ออกธุดงค์มาแล้วเนี่ยช่วงที่เราเข้าธุดงค์เข้าป่ามาเนี่ยพี่น้องคือมันบ่มีบ่มีชาวบ้านพอสิให้ถามมันเถาะพี่น้องเราเกิดอาการหลงป่าพี่น้องเออ พระธุดงค์นี่หลงป่ามันเถาะ เอ๊ะตายแล้วหลงป่าแนวๆพี่น้องก็รู้อาการบรรยากาศของคนหลงป่านี่ก็คือมัน มันรู้สึกว่าเออมันสิเหมือน คือมันสิใจสิขาดเนาะพี่น้องคือมันเหมือนแบบอากาศหน่อยแต่ว่าพระเองก็บ่ได้ได้รู้สึกอิหยังแต่ว่าคิดคิดแต่ว่าไอ้หม้องสิหาหม้องเจ้าของสิเอ่อ ปักกลดจำวัดจังซี่มันมันสิยากแน่แม่นบ่พี่น้องเพราะจริงๆก็อยากมีทำเลที่มันแบบว่า อ่าดีจักหน่อยอ่าใกล้แม่น้ำอิหยังมีแม่น้ำมีหยังพอให้ว่าพอได้อ่าเจ้าของพอได้ใช้ได้สอยว่าซั่นเถาะพี่น้อง เราเองก็ คือมันหลงป่าเนาะพี่น้องเออก็ออกให้ว่าช่วงบ่ายเหรอตกบ่ายแล้วเจ้าของหลงป่าว่าซั่นเถาะ หลงป่า ตกบ่ายแล้วบัดนี้พันเอ๊ะตาย จักสิไปทางไหนจังจังจังว่าเจ้าของจังสิพ้อทางออกว่าซั่นเถาะคือมันหลงเด้พี่น้อง ผัดมาฮอดกลางป่าพัน มีกระท่อมอยู่หลังหนึ่งกระท่อมกลางป่าว่าซั่นเถาะเออ พระธุดงค์องค์นี้ก็โอ้ดีใจ พ้อคนแล้วสิได้ถามนะพี่น้องเออพ้อกระท่อมกลางป่าว่าเถาะ ก็เลย เล็งเข้าไปกระท่อมนั่นล่ะมันเถาะอืม เล็งเข้าไปในกระท่อมนั่นเนาะไปฮอดก็ไปเอิ้นหาเนาะ มีผู้ใดอยู่บ่น่ะเราก็เอิ้นหาเนาะมีคนอยู่บ่เออ เงียบเนาะเนาะกระท่อมกลางป่าน่ะ เราก็ว่า มันเจ้าของสิได้ สิได้ปักกลดนอนอยู่นี่บ่จำวัดอยู่นี่บ่ว่ามื้อนี้จังซี่นะเออเพราะว่าบ่มีคนก็พอดีละมีกระท่อมก็จำเรียกว่าจำวัดอยู่อยู่ใกล้ๆกระท่อมนี่ก็ก็ได้อยู่ถือว่าถือว่าก็ยังยังดีกว่าสิจำอยู่ในป่าโดดๆจังซี่นะเออ หาจะมีของใช้ของสอยหยังพอได้ อย่างน้อยๆก็ถือว่ามันเป็นเป็นเดินกว้างจังซี่นะเราคิดว่ามันเถาะ แต่บัดบัดเราคิดว่าแล้วทั้งทั้งใจเนี่ยทั้งคิดจักสิจำอยู่นี่แต่ว่าถ้าบ่จำอยู่นี่ก็จักสิไปไสเพราะว่าเจ้าของเองคันช่วงตกช่วงบ่ายแล้วจังซี่ก็ต้องจังไดก็ต้องได้หาหม้องจำวัดเนาะพี่น้องหม้องปักกลดว่าเถาะ ถ้าสิเดินทางไปต่อก็ย้านย้านเจ้าของบ่รู้จักหม้องว่าสิไปฮอดหม้องใดหม้องใดจังซี่ย้านมันดึกย้านมันแบบว่าไปค่ำอยู่กลางทางจังซี่หาหม้องบ่ได้จังซี่นะ เราก็คิดว่ามันบ่ายแล้วน่าสิ น่าสิปักกลดอยู่นี่ว่าเถาะแต่ว่าพอแต่ก็เราเรากำลังคิดอยู่หั่นว่าเถาะ เราอยู่ทางนอกนี่ท่านโดนมันมี มีคนย่างออกมาว่าเถาะเราก็ห่วยมีคนอยู่อยู่ติว่าตอนเอิ้นก็ยังบ่เห็นจังซี่นะพระพระว่าว่าเถาะห่วยมีคนอยู่ติ เราก็ห่วย ว่ามันเพิ่นไปทางไหนเพิ่นหลับบ่หยังซี่เราก็คิดว่าเถาะแต่บัดย่างออกมามันเป็นพระพี่น้องเออเป็นพระแสดงว่าเถียงนากะกระท่อมกลางป่านี่พระอยู่เออพระพระเฒ่าองค์นึงอยู่ว่าเถาะ เราเห็นเราก็ถามแล้วเนาะโอ้ยดีใจเด้ ผมเดินทางมาไกลคือกันว่าซั่นธุดงค์มาผมหลงป่าว่าซั่น เอ่อจังใดผมก็ขอ คันคันจังได๋ผมก็ขอเอ่อจำวัดอยู่นี่นำนำหลวงพ่อแหน่เด้อว่าซั่นเลาว่านะพระพระองค์นี้เลาเป็นพระหนุ่มมันเถาะเออเลาหลงป่ามันเถาะ พระเฒ่านั่นก็ว่าห่วย บ่ได้เด้ว่าซั่นเออ เจ้าเจ้าสิมาจำอยู่นำข่อยบ่ได้เด้ว่าซั่นมาจำวัดนำข่อยบ่ได้เด้ว่าซั่นข่อยรับรอง รับรองพระไทแขกบ่ได้ดอกว่าซั่นซึ่งพระหนุ่มเองก็รู้สึกงงว่าเถาะเอองงคือว่าเอ๊ะเป็นหยัง เป็นหยังจังจังจังบ่ให้ จังบ่ให้พระพระ จังจังบ่ให้เรานี่จำวัดนำจังซี่นะทั้งๆที่กระท่อมก็ถือว่าบ่แม่นน้อยว่าเถาะก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ว่าเถาะเออเราเองก็แค่อยากปรากฏอยู่ด้านหน้าคือหยังจังซี่นะแต่ว่าพระเฒ่านั้นว่าบ่ได้ดอกว่าซั่น ข่อยข่อยรับรองพระไทแขกบ่ได้ดอก ข่อยสิบอกทางเจ้าเด้อว่าซั่น เราว่าเนาะก็ว่า เจ้า เจ้าเดินทางไปอีกก็กะว่าเจ้าน่าสิค่ำพอดีถ้าเจ้าฟ้าวว่าซั่นเจ้าก็สิเห็นหมู่บ้านนะข่อยสิบอกทางไปนี่ล่ะ ขึ้นไปนี่แหละว่าซั่นขึ้นไปตีนเขานี่แหละว่าซั่น พระเฒ่านี่บอกนะเออ บัดนี้บัดสิไปว่านี่เด้อคบเพลิงพะนะเอาคบเพลิงมาให้ เออนี่ล่ะถ้าเจ้ามืดพะนะเจ้าสิได้ใช้ว่าซั่นพระเฒ่าองค์นี้มาให้เรานะเออพระหนุ่มองค์นี้ก็ เพิ่นบ่ให้อยู่เนาะมันก็บ่แม่นเรื่องที่สิไปไปเถียงไปหยังกันมันเถาะเพราะว่าเจ้าของเป็น เอ่อบ่บ่บ่แม่นโยมมันเถาะเจ้าของเป็นเป็นพระมันเถาะก็ต้องสำรวมมันเถาะ เมื่อเพิ่นว่ารับรองพระไทแขกบ่ได้เราก็ต้องจำเป็นต้องเดินเดินธุดงค์ต่อล่ะมันเถาะเพื่อที่ไปไปหมู่บ้านข้างหน้าล่ะมันเถาะเออ พอแต่ละเว้าส่ำนั้นแล้วก็เราก็ลาแล้วเนาะคันจังซั่นผมก็ ต้องต้องต้องลาล่ะจะเดินเดินสิเดินธุธุดงค์ไปต่อล่ะว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นบ่ให้พักแล้วแม่นบ่ล่ะก็ย่างแต่ในใจก็คือคิดเอ๊ะพระองค์นี้คือขี้ถี่เออเราคิดตลอดทางเด้ในในขณะที่ย่างไปแม่นเถาะย่างธุดงค์ไปนี่แม่นเถาะ แต่ว่ามันก็เริ่มสิค่ำไปเรื่อยเนาะเออย่างไปห้วยมันคือนานฮอดแท้หมู่บ้านนี่ว่าซั่นเออเราว่านะอืม เพราะว่าพระองค์นั้นก็คือว่าคันเจ้าย่างไปฮอดค่ำนี่มาตามเอ่อทางนี่ก็คือสิขึ้นเขานี่เจ้าก็สิเห็นหมู่บ้านว่าซั่นเราก็ว่าจั่งซั้น ก็ย่างมาล่ะเทิงคือ แต่ว่าพระนี่ก็รู้สึกแปลกๆมันเถาะเราเองก็รู้สึกแปลกๆก็บ่แต่ว่าก็ ก็แปลกแปลกหม้องไหนแปลกว่าเพิ่นขี้ถี่นั่นล่ะเออพระจังได๋มันที่ขี้ถี่ที่แรกคิดว่าเป็นกระท่อมของคนแต่ว่ามันบ่แม่นบัดออกมามันเป็นกระท่อมของพระ เราเองก็ ก็รู้สึกเอ๊ะซ่างเถาะ ธุดงค์ไปเถาะไปจนฮอดแม่นอีหลีอะ พอแต่เริ่มสิค่ำเรากำลังสิจุดกระบองแล้วเด้เออเพราะว่าพระพระองค์นั้นว่าเอากระบองให้มันเถาะคบเอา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  คบไต้ให้เรามันเถาะให้เราถือมาเราก็ว่าห่วยคันมันบ่เห็นหุงอีหลีก็สิไต่กระบองก็สิย่างไปอีกจักหน่อยจังซี่นะเพราะว่าในช่วงหม้องป่านี่ป่ามันทึบเกินไปมันเถาะเราก็อยากได้ที่มันป่าที่ว่าหลุดออกมาจากป่าใหญ่จังซี่นะอยากออกมาอยู่ช่วงเอ่อ ชายป่าจังซี่นะด้วยความที่พระ พระเพิ่นก็อยากเลือกทำเลหม้องสิปรากฏจักหน่อยว่าเถาะคันอยู่ทางในก็ย้านมันอันตรายว่าเถาะเราก็ได้จักก็สิสิงสาราสัตว์อีหยังจังซี่นะ ก็ออกมาน่ะมาฮอดแม่นอีหลีพ้อหมู่บ้านอีหลี ชาวบ้านก็เห็นพระเขาก็ห้วย พระธุดงค์มาตัวนี้ว่าซั่นเขาก็เข้าไปกราบนมัสการว่าเถาะเออเราเองก็เออก็ได้ พูดคุยกับญาติโยมแล้วว่า บัดนี้ญาติโยมก็ว่าพอดีเด้เออหลวงพ่อมาเอ้เอ้ยมีพระมาจังซี่ก็ดีแล้วว่าซั่นมีพระธุดงค์มาจังซี่ก็ดีว่าซั่นเพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังมีงานพอดีว่าซั่นเออก็สิอยากให้ให้พระนี่มามา มากำลังอยากได้พระว่าซั่นเถาะกำลังสิหามนต์พระว่าซั่นพอเว้ากันนะเออ เขาสิพาไปบ้านผู้สิให้ไปพักว่าซั่นเถาะเขามีบ้านรับรองให้เด้เออเขาบ่ได้ให้เราปักกลดนอนหรอกว่าซั่นเถาะปักปักกลดจำวัดหรอกเขาสิพาไปไปบ้านของของไอ้ที่เป็นงานนี่ว่าซั่นเถาะชาวบ้านก็พากันไปล่ะพาพาหลวงพ่อนี่ไปว่าซั่นก็กราบกราบนิมนต์หลวงพ่อทางนี้ว่าเถาะเขาก็เขาก็เชิญเราว่าเถาะเชิญต้องบอกว่าเป็นเป็นพระหนุ่มว่าเถาะอืมต้องเอิ้นว่าหลวงพี่เนาะเออก็กราบนิมนต์หลวงพี่มาทางเชิญทางนี้ชาวบ้านก็พาเขาไปไปฮอดหมู่บ้านนั้นเป็น บ้านของ ในในในหมู่บ้านนั้นมีบ้านหลังนึงที่เป็นบ้านของเอ่อเศรษฐีบ้านหลังบักใหญ่แล้วมันเถาะในในตีนเขาน่ะมันเถาะเออ พอแต่เขาไปบอกว่ามีพระมาเนาะเจ้าของบ้านก็ออกมาต้อนรับคือดีใจมันเถาะเออ คือดีใจ ออกมาก็เออพอดีแล้วว่าอยากให้พระอยากให้พระมาสวด มาสวดให้ว่าซั่นเพราะว่า ปกติแล้ว บ้านนี่เพราะว่าพ่อของของท่านเศรษฐี พ่อของบ้านเศรษฐีเนี่ยตายมันเถาะเออพ่อตายก็เหลือแต่ลูกชายมันเถาะกำลังอยากได้พระคือหาพระมาสวดนะพี่น้องเออสวด สวดสวดทรงวิญญาณมันเถาะเออ บ้านนี้ก็พอแต่ว่าของซั่นก็ เพิ่นว่าเนาะโอ้ยเป็นหยังบุญของอีพ่ออีหลีว่าซั่นคือเจ้าของบ้านเว้านะเออเป็นหยังบุญของอีพ่ออีหลีว่าซั่นเพราะว่าในเขตนี้เนี่ย คันตายแล้วก็คือก็ต้องจัดพิธีกันไป ตามตามสภาพว่าซั่นเราว่าเพราะว่าบ่เคยมีพระว่าซั่นเออบ่เคยมีพระแถวนี้บ่มีพระมาแต่โดนแล้วว่าซั่น เราได้ยินจังซั่นก็ห่วย คือว่าบ่มีพระเนาะบาด เออเรากำลังสิอ้าปากว่าสิห่วยคือสิว่าบ่มีพระเราว่าจังซี่ว่าว่าสิว่าสิค้านกับชาวบ้านจังซี่นะเพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเราเห็นพระเฒ่าองค์นึงอยู่ในป่านั่นบ่อยู่ในกลางป่านั่นบ่เราก็เลยว่าสิ เอานะฟังเขาก่อนอย่าเพิ่งเว้ากันบ่เราเป็นอยากนิ่งอยากนิ่งฟังซะก่อนจังซี่นะชาวบ้านก็เว้าฟังว่าแถบเนี่ย บ่บ่เคยมีพระมาโดนแล้วเออ พระพระสงฆ์นี่บ่เคยมีพระทางใดผ่านมาจักเที่ย แล้วคนก็บ่เคยเห็นพระโดนแล้วว่าซั่นอืม หลวงพ่อก็พระหนุ่มองค์นี้ก็แฮงแต่งงเข้าไปตื่มว่าแปลกคือว่าจังซั่นเนาะชาวบ้านคือว่าแบบนั้นว่าซั่นแต่ว่าในขณะที่นั้นก็ว่าเพิ่นก็เลยว่าเออพอดีล่ะจังได๋ก็อยากให้หลวงพระนี่มาสวดเออสวดทรงวิญญาณอีพ่อให้แน่ว่าซั่นเฮ็ดพิธีว่าซั่นเถาะพระก็ได้ไปสวดอืมสวดทรงวิญญาณให้ว่าซั่นเถาะเออ พิธีกรรมในคืนนั้นเลยว่าซั่นเถาะเออในตอนกลางคืนนั่นล่ะว่าซั่นเถาะ พอไปเจ้าเจ้าของไปฮอดช่วงค่ำพอดีว่าซั่นเถาะเนาะเออ บาดนี้ พอแต่สวดกันเรียบร้อยแล้ว สวดกันเรียบร้อยเขาก็ เออเอา เรียกว่าเอา เอาเครื่องดื่มมันเถาะเอาเครื่องดื่มมาถวายพอเราเดินทางไกลเราก็มีให้มันเถาะเดินทางมาจาก ก็เดินทางมาไกลมันเถาะเออ บาดนี้ชาวบ้านก็เลยถามล่ะว่าพระ พระเองสิเออไป ไปปรากฏอยู่ไสมันเถาะเออไปปรากฏอยู่ไสมันเถาะอืมสิไปปรากฏสิไปจำวัดอยู่ไสมันเถาะเพราะว่าชาวบ้านเว้าจังซี่ งานศพเนี่ยอยู่ในเขตเนี่ย คือ หลังจากที่ ที่จัดงานศพเรียบร้อยเนี่ย คือถึงตอนกลางคืนเนี่ย สิบ่เฝ้าศพพะนะ เออพอคนตายปั๊บตกมายามคืนนี่คือสิบ่เฝ้าศพคือสิทิ้งศพกับของไหว้ไว้ เออแล้วชาวบ้านเองก็สิต้อง ออกจากบ้านนี้ไปอยู่อีกบ้านใกล้ๆนี่มันสิมีหมู่บ้านนึงอยู่ใกล้ๆกันก็เป็นแบบนี้ถ้าเกิดหมู่บ้านนั้นตายเขาก็สิมาอยู่หมู่บ้านนี้พะนะ ชาวบ้านเว้ากันนะเออนี่เป็นพิธีกรรมที่สืบเนื่องกันมาแต่โดนแล้วย้อนหยังย้อนบ่มีพระพะนะก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้พะนะ เออพระหนุ่มแห่งนี้แห่งก็ฟังแห่งแต่งงเข้าไปอีกโอ้มันเป็นแนวใดเนี่ยคือเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกงงมันเถาะเออคือเฮ็ดกันจังซั่นว่าซั่น วันนี้เพิ่นหมวดหมวดบรรดาลูกเศรษฐีเนี่ยหลังจากนั้นก็ว่าจำเป็นแล้วเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดประเพณีสืบต่อกันมาแบบนี้แต่โดนแล้วว่าเถาะอืมมื้อนี้ก็คือกันบ่ว่าศพผู้ใดดอกคันถึงเวลาแล้วก็คืออ่าจัดงานศพอีหยังเอาของไหว้ถวายไว้เรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านก็สิต้องออกจากบ้านไปอยู่บ้านข้างๆว่าเถาะ มื้ออื่นเช้าจังสิมา จังสิลงมามาไหว้ศพอีกว่าซั่นเออ มาจัดงานศพต่อคือคือเฮ็ดจังซี่ พระหนุ่มก็เลยว่าเอาเป็นว่าจังซี่คันหมวดเจ้าสิไปเนี่ยข่อยเองสิขอ เอ่อ จำ จำวัดอยู่นี่ล่ะว่าซั่นข่อยสินั่งภาวนาแผ่เมตตาอยู่กับศพนี่ล่ะว่าซั่นข่อยสิบ่ไปว่าซั่นพระหนุ่มว่านะเออ ชาวบ้านเองก็ ก็เลยว่าก็ก็ตาม ตามแต่ตามใจล่ะตามใจพระพระหนุ่มล่ะเออเราอยากอยู่นี่ก็ดีคือกันถือว่าเราอยู่เป็นหมู่ศพว่าเถาะเออชาวบ้านเองพอแต่เว้าจังซั่นก็ มันก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าบ่ใหญ่เนาะพี่น้องคนก็บ่ซ้ำว่าหลายดอกแต่ว่าพอเขาเว้ากันจังซั่นเรียบร้อยเขาก็เก็บเอาของมาเถาะเก็บเอาเขาเอาของเหลือแต่ของไหว้กับศพ เออเพราะว่าถวายถวายเครื่องดื่มให้พระแล้วบ่พระได้ได้สันน้ำสันทาแล้วเพิ่นก็เออถือว่าเพิ่นสิจำวัดแล้วว่าเถาะ หมดชาวบ้านนี่ก็หนีว่าเถาะเขาออกไปบ้านข้างๆว่าเถาะอืม ตกดึกในคืนนั้นตกดึกเด้พี่น้องเพราะว่าพระนี่ เออหลังจากนั้นเราก็เราก็คือ เขาก็จุดแต่เทียนไว้เนาะพี่น้องเออจุดแต่เทียนไว้ซื่อๆว่าเถาะ เออจุดเทียนจุดกระบองไว้ไว้ทางหน้าหน้าบ้านนะมันเถาะเออเราก็นั่งนั่งสมาธิอยู่ทางในอยู่ล่ะมันเถาะให้ว่านั่งเป็นหมู่ศพแล้วมันเถาะ ก็ดึกเนาะเออ นั่งสมาธิก็คือคือพระนี่ก็ถือว่าเขาเขาสมาธิเขาฌานมันเถาะอืม ในขณะที่นั่งเขาสมาธิอยู่นั่น หูเราเนี่ยมันได้ยินอยู่พี่น้องเออ ได้ยินอยู่เสียงนี่ เสียงนี่สวบซาบสวบซาบนะเสียงคือยังคนกินนี่อย่างจังซี่นะเออ เสียงนะสวบซาบสวบซาบยำจั่วจั่ว อีหยังคือสิกินเป็นตาแซ่บตานัวจังซี่นะเสียงนะเราก็แปลกใจว่าเออมันกินอีหยังวะไผมันกินอีหยังอยู่นี่เห็นบ่เออใจจริงน่ะเราบ่อยากบ่อยากฮอดมื่นตาเบิ่งพุ่นล่ะเออแต่ว่าด้วยความที่มันรบกวนเราเสียงมันดังเออแล้วก็เหมือนเสียงแกะของเนี่ยนะเหมือนแกะมาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเพราะว่าเรานั่งกันนั่งถือว่าบ่ไกลจากศพมันเถาะเออถือว่าบ่ไกลจากศพมันเถาะ อืม แสงไฟจากหน้าบ้านมันก็ส่องเข้ามาก็ถือว่าเห็น เห็นเห็นแน่อยู่วันเถาะเห็นเห็นเห็นแบบพ่อพ่อเห็นละวันเถาะว่าว่าเป็นอีหยังวันเถาะเออแสงไฟคบคบเพลิงจากหน้าบ้านจากใต้จากหน้าบ้านแล้วก็เทียนที่ตั้งไว้หน้าบ้านเขาบ่ได้ตั้งไว้กับศพวันเถาะเทียนพี่น้องเออมองพระพระนั่งสมาธิก็ถือว่ามันมืดอยู่วันเถาะเราเข้าฌานอยู่เนี่ยเราอดบ่ได้พี่น้องอืมเพราะว่าเสียงมันเหมือนแกะของเหมือน เสียงหย่ำเสียงกินคือยังมันมีคนมากินนี่อย่างซี้นะเราก็เลยแบบ ที่แรกคันมันเสียงบ่ดังเราก็สิหลับตาเข้าสมาธิไปจังซั่นแต่ว่าเสียงมันดังหลาย ก็เลยปะ ออกจากฌานมืนตาเบิ่งจักหน่อยมันบอกเออมันแม่นอีหยังกันแน่คือสิมาเสียงดังกินจั่วจ้าเจ้า บัดมืนตาขึ้น ป๊าย เราแบบ ตกตะลึงกับผงะคือกันว่าเถาะ แม่นหยังน้อนี่ว่าซั่น เป็นคือให้ว่าสิเป็น สิว่าคนมันก็บ่แม่นคนพี่น้องเออ มันเป็นคือจั่งปีศาจว่าเถาะเป็นอสุรกายว่าเถาะพี่น้องกำลังกิน กินของไหว้ว่าเถาะเออของไหว้ที่เขาไหว้ศพเนี่ยมันเถาะเออของไหว้กินกำลังสีกินอยู่มันเถาะ มาท่านโดนสิ่งไปอีกเทื่อนึงแหนศพพี่น้องเอ้ยเออก็ว่ากินศพนะศพของเศรษฐีนั่นนะ แหนกินให้ว่ากินจนหมดนะพี่น้อง กิน กินแค่ว่ากินจนหมดมันเถาะอืม แหนกินให้ว่าฉีกกินกินศพโอ้เป็นอย่างที่สยดสยองมันเถาะพี่น้องพระองค์นี้เห็นโอ้ยตาย เรารู้เลยว่านี่เป็นปีศาจเราก็คิดไปเด้เอ้าปีศาจนี่มาแต่ไสอ่ะเออเป็นอย่างชาวบ้านจังว่านี่บ่มีพระวะนะแต่เราเบิ่งจาก สภาพรูปร่างเนี่ยมันก็เอ้ย บอกบ่ถือคือกันเออมันกินเนาะเราเองก็ได้แต่แผ่เมตตาให้มันเถาะพอมือตาขึ้นมาก็คือบ่ได้ทักว่าบ่ได้ไล่นะเพราะว่าที่ที่ฟังจากชาวบ้านเว้ามาก็คือว่าเขาทิ้งของไหว้ไว้ทิ้งศพไว้ให้แล้วเขาก็หนีจังซี่ นั่นแสดงว่าเขาบอกว่าเป็นพิธีที่เขาสืบสืบต่อกันมาโดนแล้วจังซี่นะเออเราก็นั่งเบิ่งอยู่เถาะเออมือตาขึ้นเบิ่งแล้วก็โอ้ยก็อะทุอะทั้งมาเถาะมันกินศพกินจนหมดอ่ะ กินแล้วก็ให้กินแล้วแฮงสภาพสภาพตัวของศพนี่ก็เป็นแบบเป็นแบบเหมือนขี้โพสวดออกมันเถาะเออตัวแขนตัวหยังก็เปื้อนเลอะเทอะแล้วศพเนาะพี่น้องเออมันกินศพมันเถาะ เออ ให้เว้าง่ายๆก็ว่าเปรตกินศพแล้วมันเถาะเปรตกินศพพอแต่กินแล้วแล้วกินของไหว้ของหยังกินทุกอย่างหมดพี่น้องเออ หมดเรียบร้อย เห็นแต่ยางยางออกจากเฮียนยางออกจากเฮียนไปผ่านไฟไปเห็นเต็มๆว่าโอ้ย ผิวหนังเหมือนเหมือนเปียเหมือนไหมจังซี่นะเหมือนเละแต่ว่าเลือดน้ำเหลืองย่อยจังซี่เราเบิ่งนะเราเบิ่งน้ำก้นเถาะโอ้เราก็ได้ภาวนา นั่งแผ่เมตตาให้จักสิเฮ็ดจังได๋มันเถาะตัวเราน่ะมันเถาะเออ จริงๆก็แปลกประหลาดตรงที่ว่าเราเพียงบ่ถามเออนี่เป็นสิ่งที่ ที่ที่คาใจอยู่พระองค์นี้เป็นคนบ่มักเว้าเป็นเป็นเป็นอย่างที่บ่มักเว้าเถาะบ่มักเว้ามักถามเถาะคันแม่นเราถามเองก็เออหาเที่ยอสุรกายนั่นตอบเด้เนาะก็สิได้รู้คำตอบว่าเป็นหยังคือเป็นแบบนี้เห็นบ่แต่ว่าโดยพระน่ะมันบ่ถามมาเถาะ ก็นั่งแผ่เมตตาอยู่นั่นล่ะ อยู่จังซั่นล่ะจนแจ้งเออ จนแจ้งถิ่มซื่อๆว่าเถาะพอแต่แจ้งมันก็แจ้งคักเนาะเออแจ้งคักเราก็เลยลุกขึ้นไปเบิ่งล่ะลุกขึ้นไปเบิ่งศพโอ้บ่เหลือหยังเลยพี่น้องเออกินเหลือแต่กระดูกแกกแซกก่อนเถาะเหลือแต่โครงกระดูกแกกแซกมันแห่นกินจนหมดแล้วเถาะเคียงในตับไตไส้พุงหยังมันเอาไปกินหมดอ่ะเออของหวายของหยังหมดโอ้พานี่ตายเปรตกินศพจังได้ไปกินหล่อนกินคักแต่ปะนะเราเราเราเอิ้นเปรตเลยเพราะว่ามันกินแบบนี้เถาะเออแต่ว่าบัดนี้พอแต่สวยเติบชาวบ้านเพิ่นมาบาดเออชาวบ้านเพิ่นมาชาวบ้านมาเหมือนกับเหมือนมาเก็บของเนี่ยเออมาเก็บเอาของเอานั่นเก็บเอาโลงเอาหยังเรียบร้อยยกเอาโลงเอาหยังเอาที่ใส่ศพไปเนี่ยบัดเถาะเออยกเอาเอาเอาโลงห่อผ้าห่อหยังไปเออแล้วก็เก็บของเก็บหยังปัดกวาดเหมือนบ่มีหยังเกิดขึ้นมันเถาะพระหนุ่มเองแห่งแต่งงมันเถาะเออแล้วก็บ่มีผู้ใดมีบ่มีผู้ใดถามอีหยังเราเด้ว่าเป็นจังไดเมื่อคืนนี้แต่ว่าผู้ที่มาถามมันแม่นลูกชายเศรษฐีเออลูกชายเศรษฐีมาถามอืมเป็นจังไดหลวงพ่อเป็นจังไดพระพระเอ่ออยู่นี่เมื่อคืนนี่เห็นอีหยังบ่ว่าซั่นถามเรานะเราก็ว่าก็เห็นแล้วว่าซั่นเออข้อยนั่งอยู่นี่เนาะบ่เห็นจังไดว่าซั่นเราว่าเนาะข้อยเข้าข้อยเข้าฌานอยู่ข้อยก็บ่ได้มืนตาดอกที่แรกก็เงียบมันก็บ่มีหยังเราว่าเงียบสนิทแล้วเราเว้าให้ลูกชายเศรษฐีฟังว่าเถาะอืมส่วนซุมคนที่เข้ามานำกันก็เก็บของเหมือนบ่มีหยังเกิดขึ้นแล้วเขาก็บ่ถามพร้อมว่าศพเป็นหยังจังเป็นจังซี่เขาบ่ถามแต่ว่าด้วยลูกชายเศรษฐีน่ะทนบ่ไหวว่าเถาะเออเพราะว่าก็เขาอาจสิเคยเจอแบบจังซี่มาตลอดเพราะว่าเขาก็บอกว่าบ้านเขาจัดงานศพกันแบบนี้ว่าเถาะก็เลยมาถามพระว่าเถาะว่าเป็นหยังเกิดหยังขึ้นนะเออพระเห็นอีหยังแหน่พระก็เว้าให้ฟังว่าเถาะพระว่ามีอสุรกายตัวนึงว่าซั่นมากินของหวายหมดละเท่าเท่าที่ข่อยเห็นว่าซั่นเราว่านะเออที่แรกข่อยบ่มื่นตาดอกว่าเถาะแต่ว่าข่อยได้ยินเสียงมันดังขึ้นดังขึ้นว่าเรียกก็ซุบซับซุบซับท่านโดนเหมือนจั่วจ๊ะยำจั่วจ๊ะจั่วจ๊ะจักสะของจักดึงเออจักฉีดดูดตุบตุบตับตับซั่นแล้วว่าข่อยก็จำเป็นต้องทนบ่ไหวว่าซั่นข่อยก็ออกจากทางข่อยเลยมื่นตาเบิ่งพะนะให้ว่ามื่นเห็นเนี่ยโอ้ยหัวใจข่อยหล่นวาบคือกันว่าซั่นเราว่าเนาะตกใจยาวคือกันว่าซั่นแต่ก็จักสิจังไดคือเบิ่งเบิ่งจากสภาพแล้วก็สิเป็นปีศาจที่มันอึดอยากแล้วมันมาหากินพะนะมันกินของหวายอยู่ตอนข่อยมื่นตาเบิ่งพะนะแต่หลังจากที่กินของหวายพุ่นมันล่ามใส่ศพพร้อมพะนะกินข้าวเดียวเลยว่าเราว่ากินบ่โดนว่าซั่นกินแบบมุ่มม่ามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บข้าวเดียวเบิดว่าซั่นเออศพศพคนเป็นคนนี่มันกินหมดข้าวเดียวว่าซั่นเราว่าพอแต่เว้าของซั่นหมวดนี่ก็ก็ก็บ่ว่าจั่งใดเออหมวดชาวบ้านก็บ่ได้ว่าอิหยังเราเองก็รู้สึกแปลกใจว่าเถาะเออหลังจากชาวบ้านนี่เก็บของแล้วแล้วเราเองก็เลยบ้ากูกลับไปกระท่อมนั่นกันนะว่าซั่นเออเราคิดนะเออย่างกลับไปกระท่อมนั่นไปไปถามพระเฒ่าองค์นั้นกันนะว่าซั่นเราคิดว่านะเพราะว่าหลังจากที่เว้ากับชาวบ้านอีหยังเรียบร้อยเนาะชาวบ้านมาเขาก็ถือว่ามามามาถวายภัตตาหารยามมื้อเช้าแล้วเนาะเออเราก็ฉันเช้าเรียบร้อยเราก็เลยเอ๊ะจังได๋ก็ลองไปไปหาพระเฒ่านั่นจักหน่อยเพราะว่าระยะทางถ้าเดินจากย่างไปหาพระเฒ่าองค์นั้นก็ถือว่าน่าสิบ่ายๆคือกันล่ะมันเถาะเพราะว่าเราจากนั้นบ่ายนั้นเราก็มาฮอดหมู่บ้านนี่ก็ค่ำแม่นบ่ล่ะเราก็เลยเดินทางเออออกออกออกไปหาพระเฒ่าองค์นั้นเถาะแล้วก็จำได้อยู่ทางเนาะเออ บัดมาฮอดก็เดินทางมาฮอดกระท่อมอีหลีล่ะช่วงบ่ายๆคือกัน บ่ายๆคือกัน ก็เอิ้นหาล่ะเนาะเออเอิ้นหาคือเก่านั่นล่ะมีผู้ใดอยู่บ่ล่ะอือหลวงพ่อหลวงพ่อล่ะเอิ้นหาหลวงพ่อเพราะเรารู้แล้วว่าเป็นพระเฒ่ากันเถาะ อืม แต่ว่า แต่ว่าบ่เงียบสนิทคือเก่าล่ะบ่มีผู้ใดติงว่าเถาะเราก็เลยส่องหาว่าเถาะเออ ส่องหา คือคือด้วยด้วยกระท่อมนั้นบ่มีหน้าต่างว่าเถาะเป็นกระท่อมที่แบบว่ามืดว่าเถาะมีแต่ปล่องเข้ามีแต่ประตูเข้าจั่งซี้น่ะคือคันโผล่หน้าเข้าไปทางในก็สิมืดๆแหน่ว่าเถาะเราเลยเข้าไปส่องเบิ่ง เห็นแล้ว คันว่าพระเฒ่า ตอนนั้นก็ห่มผ้าเหลืองอยู่ว่าเถาะเออตอนที่พ้อกันน่ะห่มผ้าเหลืองตอนนี้ก็เหมือนยังห่มอยู่แหละแต่ว่าสภาพ ตอนนี้กับตอนที่พ้อกันน่ะจำบ่ได้แล้วว่าเบิ่งสภาพแล้วเป็นคือจั่งแบบเหมือน เหมือนเหมือนคนที่แบบเหมือนไข้เหมือนคือจั่งไปกินอิหยังมาจั่งซี้เหมือนไข้ว่าเถาะ ขี้โผโอนโซนอยู่แล้วก็เป็นแบบแขนขาเนี่ยเป็นแบบ ให้เว้าง่ายบ่คือพระว่าเถาะบ่คือบ่คือคนปกติมันคือปีศาจเรารู้เลยทันทีเลยว่าหลวงพ่อองค์นี้เป็นเปรตเออเป็นเปรตกินศพหลวงพ่อเฒ่าองค์เนี่ยสะพอแล้วเราว่าเออบ่ บ่ให้บ่ให้เรานอนนำว่าเถาะเราก็ เหลียวเห็นแล้วแม่มนอนว่าเถาะพระองค์นี้นอนว่าเถาะพระเฒ่าองค์นี้นอนอยู่เราส่องเบิ่งน่ะ ส่องเบิ่งนอนนี่ให้ว่าเบิ่งสภาพนี่ เออให้ว่าเละว่าเถาะสภาพนี่เละเป็นเปรตว่าเถาะเออเป็นเปรตอักอยู่แต่ว่าด้วยความที่มื้อนั้นบัดเจอเราผันยัง ยังแบบว่ายังเก็บเก็บอาการได้อยู่ว่าเถาะแต่ว่ามื้อนี้นี่ให้ว่าเราเห็นสภาพร่างกายนี่เปลี่ยนไปว่าคักเลยว่าเถาะให้ว่าบ่คือบ่คือพระบ่คือคนเว้าง่ายเออบ่คือคนปกติคือปีศาจว่าเถาะสภาพแขนขาหน้าตา ไอ้โตขาโตหยังที่เป็นแบบให้ว่าคือปีศาจล่ะอืมงองงเบิดว่าเถาะขี้โผก็โอนส้นหนังแขนก็เป็นแบบเปียๆคือจั่งตอนที่เราเห็นตอนนั้นล่ะว่าเถาะเออเรารู้ได้ส่ำนั้นเราก็เลยแผ่เมตตาให้ว่าเถาะจักสิเฮ็ดจั่งใดเออแผ่เมตตาให้ แผ่เมตตาให้ แผ่เมตตาให้เรียบร้อย เรา เราก็เลยเดินทางกลับในคืนนั้นเลยเราบ่อยู่เด้เออแผ่เมตตาให้เรียบร้อยว่าเถาะเพราะว่าเรามาฮอดแล้วกลับนี่ก็กะว่าไปค่ำบ้านนั้นคือเก่าว่าเถาะเออ แผ่เมตตาให้เรียบร้อยเราก็เดินทางกลับว่าเถาะ กลับก็โอ้แต่ว่าส่วนสิกลับไปฮอดหม้องหั้นเมื่อยเติบอยู่เดะว่าเถาะไปฮอดมันก็ดึกก็ถือว่าประมาณมันมันมันบ่แม่นค่ำพอดีว่าเถาะถือว่าเกือบ เกือบเกือบให้ว่าถ้านั้นก็สิแม่นทุ่มสองทุ่มพู้นล่ะเราไปฮอดเนาะไปฮอดชาวบ้านก็เอ้า หลวงพ่อ หลวงพ่อยังยังยังอยู่อยู่ติชาวบ้านก็ถามเนาะเออว่ามันว่ามันพระ ว่าพระนี่ออกออกออกธุดงค์ไปแล้วว่าซั่นเลาว่าบ่เดะว่าซั่นมีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังว่าซั่นเลาว่านะเออชาวบ้านก็ถามมีเรื่องอิหยังล่ะว่าซั่นพระหนุ่มองค์นี้ก็ได้เว้าให้ฟังว่า หมวดเจ้านี่เอ่อ พิธีศพต่อไปนี่ก็เอาเป็นว่าหมวดเจ้านี่อย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อว่าซั่น ให้หมวดเจ้าเอาไปเผาเอาศพนี่ไปเผาสิเผาหรือสิฝังก็ว่าแล้วแต่หมวดเจ้าที่เฮ็ดว่าซั่นเลาว่าแต่ว่าของศีลของไหว้อิหยังนี่ก็ก็บ่ว่าดอกหมวดเจ้าอยากไหว้หยังก็บ่เป็นหยังแต่ว่าอยากให้เจ้าเนี่ย แผ่เมตตานำพะนะให้กับเจ้ากรรมนายเวรพะนะ เกี่ยวโดยเฉพาะเปรตที่บ่มีผู้ใดอุทิศส่วนกุศลให้จักเที่ยพะนะให้หมู่เจ้าอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำให้แหน่พะนะเราบอกชาวบ้านนะเออยามมื้อเช้าหรือหมู่เจ้ามีโอกาสได้ใส่บาตรที่หยังจังซี่ก็อุทิศส่วนกุศลให้เราแหน่พะนะบอกเราแหน่เอิ้นเราแหน่พะนะชาวบ้านก็หัวคือว่าจั่งซั้นแม่นเด้ว่าซั่นอันที่หมู่เจ้าเราก็บอกให้ลูกสาวลูกชายเศรษฐีฟังแล้วล่ะลูกชายเศรษฐีก็เลยเข้าใจว่าเถาะว่าเป็นหยังพระหนุ่มองค์นี้จังอยากให้เฮ็ดแบบนี้ว่าเถาะหลังจากนั้นมาพี่ชาวบ้านก็ได้เปลี่ยนพิธีกรรมนั่นล่ะพี่น้องก็คือเรียกว่างานศพก็บ่ได้เฮ็ดคือเก่าว่าเถาะคือสิได้เฮ็ดตามที่หลวงพ่อองค์นี้แนะนำว่าเถาะก็คือสิตัดสินใจว่าเอ่อถ้ามีงานศพจังซี่ก็คือนั่นก็สิเอาไปฝังหรือสิเผาก็ว่ากันไปว่าเถาะแต่ว่าชาวบ้านหลังจากนั้นมาก็เริ่มเอ่อทำบุญว่าเถาะคือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตว่าเถาะเออเพราะว่าหลวงพ่อองค์นี้พระหนุ่มองค์นี้เว้าให้ฟังเด้ว่ามีเปรตว่าเถาะเปรตกินศพมาทุกครั้งที่หมู่เจ้าจัดงานศพเนี่ยคือหมู่เจ้าทิ้งศพไว้แล้วก็ทิ้งของไหว้ไว้แม่นบ่หมู่เจ้าเลี้ยงเปรตเด้แล้วว่าเอออย่าเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่นเออมันเป็นเวรเป็นกรรมว่าซั่นให้หมู่เจ้าอุทิศส่วนกุศลให้เอากันว่าซั่นข้อยก็สิเออซอยสวดให้แล้วก็สอนบทสวดยังไงชาวบ้านว่าเถาะเออให้ชาวบ้านได้สวดว่าเถาะหลังจากนั้นเราก็เดินได้เดินทางธุดงค์ต่อไปชาวบ้านก็ได้เปลี่ยนพิธีกรรมนั่นล่ะพี่น้องเออหลังจากนั้นมาก็บ่ปรากฏว่างานศพนี่ก็คือจังบ่มีบ่มีบ่ได้เฮ็ดแบบนี้อีกแล้วว่าเถาะแล้วก็คือจังบ่มีผู้ใดได้ยินข่าวเรียกเปรตอีกเลยว่าเถาะเออเปรตกินศพว่าเถาะพี่น้องเออ